สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนเอนทุกทกคนเลยนะคะรถเมย์ค่ะวันนี้รถเมย์จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งคือขอบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ช่วยรถเมย์ได้จริงๆเพื่อนเพื่อในวงการพิตตี้แนะนำแล้วก็คอนเฟิร์มมาว่ากินแล้วเนี่ยคือหน้าอกอ่าเน้นเรื่องนี้เลยร่องอกอือขอบอกว่า รถเมย์พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของหน้าอกหน้าใจมานานแล้วเนื่องจากคือหลายคนบอกว่าทําดีไหมหรือว่ารถเมย์ทำมาแล้วจะบอกตรงนี้เลยนะคะ่ะว่ารถเมย์ยังไม่ได้ทําค่ะกลัวคุณหมอกลัวสศยกรรมกลัวเจ็บตัวกลัวเลือดกลัวหมดเลยหน้าอกพักไว้ก่อนแล้วก็ที่สําคัญไม่มีตังค์อืมแต่ว่าวันนี้เนี่ย คือเมย์จะมาบอกต่อเพื่อนเพื่อนเนื่องจากเมย์ทานจริงกินจริงแล้วมันใหญ่จริงเพื่อนเพื่อนก็ทานกันมันเกิดมาเพื่อผู้หญิงค่ะนี่เลยผลิตภัณฑ์ตัวนี้โชว์ฮานากฮานากเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดมาเพื่อผู้หญิงจริงๆเพราะนอกจากจะช่วยให้มีหน้านะอกแบบนี้แล้วแบบนี้แล้วนะคะแบบนี้ยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณ เออเราก็ช่วยในเรื่องของรูปร่างต่อต้านอนุมูลอิสระอืมเราก็ทําให้หน้าท้องแบนราบด้วยอ่าเห็นไหมผิวสวยหน้าอกใหญ่หุ่นดีแล้วก็ใครที่มีอาการปวดท้องปวดประจําเดือนเป็นประจําบ่นกันทุกๆเดือนนะรถเมย์แนะนําเลยว่าตัวนี้ช่วยได้เพราะว่าช่วยในเรื่องของอาการปวดป,วดประจําเดือนด้วย มีสมสสมสม,สม,สมุนไพรไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนปลอดภัยร้อยเอร์ซค่ะใครที่อยากจะมีหน้าอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็เนี่กระชับแบบนี้เลยเหมือนเพื่อนๆเ,นเนมยด้วยแนะนําเลยว่าฮานนะ้เกลช่วยคุณได้แน่นอนฝากไว้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ถ้าสนใจใครอยากมีหน้าอก ยกกระชับอกอืมแบบนี้นะคะสุขภาพผิวดีผิวสวยผิวขาวผิวใสผิวมีออร่าแล้วก็ไม่ปวดท้องประจำเดือนอินบ็อกเมเข้ามาได้เลยหรือจะเข้าไปดูใน i n นสตาแกรมนะจ๊ะเข้าไอจของฮานาเกิลได้เดี๋ยวเมจะทิ้งลิงก์ไว้จะทิ้งไว้ที่หน้า Facebook ก็ลิงก์เข้าไปดูได้เลยหรือจะอินบ็อกเข้ามาเมเลยก็ได้อยาก จะลองบริตับันตัวนี้ในราคาพิเศษนะคะช่วงนี้จัดโปรโมชั่นด้วยก็อินบ็อกเข้ามาแล้วกันไวเแม์ฝากไว้ด้วยสําหรับเพื่อนๆที่อยากจะมีอกอื่มมันนั่นออกแบบนี้นะจ๊ะก็ทาก,กันเข้ามาค่ะไปแล้ววันนี้ไม่บ้างเดี๋ยวกลับมารีวิวใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วคะ่ะ